สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูเพนในรายวิชาประวัติศาสตร์ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้เราพบกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะคะ ชื่อว่าวัฒนธรรมน่ารู้ ในหัวข้อเรื่องความหมายและความสำคัญของวัฒนธรรมค่ะ วันนี้ครูเพนจะพาเด็กๆไปรู้จักเกี่ยวกับความหมายของวัฒนธรรมนะคะ ว่าวัฒนธรรมหมายถึงการดำเนินชีวิตในสังคมที่ทุกคนยอมรับว่าเป็นสิ่งที่ดีงามและปฏิบัติสืบทอดจากคนรุ่นก่อนมาจนถึงคนรุ่นปัจจุบันอย่างพวกเรานั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมในเรื่องของการใช้ภาษา การแต่งกาย การรับประทานอาหาร และการแสดงความเคารพนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าวัฒนธรรมเขาเปรียบเสมือนกับรากแก้วของต้นไม้ที่เป็นรากอย่างลึกลงไปในดินค่ะ เพื่อที่จะยึดต้นไม้เอาไว้ไม่ให้ล้มเมื่อมีพายุลมแรง เช่นเดียวกันกับวัฒนธรรมค่ะที่เป็นรากฐานในการดำเนินชีวิต ก่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองต่อๆไปนั่นเองนะคะ สำหรับวัฒนธรรมแรกที่ครูเพนจะพาเด็กๆไปรู้จักนะคะ เป็นวัฒนธรรมไทยที่เราควรภาคภูมิใจและควรอนุรักษ์ นั่นก็คือการกราบหรือว่าการไหว้นั่นเองนะคะ ชาติไทยของเราค่ะได้สร้างสมวัฒนธรรมที่สืบเนื่องมาช้านานนะคะเด็กๆ รวมไปถึงวัฒนธรรมบางอย่างก็ได้สร้างความเจริญงอกงามให้กับสังคมนะคะ การไหว้ก็เช่นกัน ชาติไทยเรานะคะมีวัฒนธรรมการแสดงความเคารพที่แตกต่างจากชาติอื่นออกไปนะคะ เวลาคนไทยมาพบกันเจอกัน ก็จะทักทายกันด้วยการไหว้ แล้วก็จะกล่าวทักทายด้วยคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะนะคะ โดยการแสดงความเคารพนะคะ ก็จะมีการกราบการไหว้ ก็จะมีการปฏิบัติที่แตกต่างกันไปตามสถานภาพของบุคคลนะคะ เช่น การกราบพ่อแม่ หรือว่าญาติผู้ใหญ่นะคะ ก็จะเป็นการกราบแบบไม่ต้องแบมือ ในขณะเดียวกัน การการกราบพระนะคะ ก็จะต้องเป็นการกราบแบบแบมือนั่นเองนะคะ ซึ่งก็การไหว้มีลักษณะการไหว้ที่แตกต่างกันออกไปเด็กๆสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ ต่อไปครูเพนจะพาเด็กๆไปรู้จักกับวัฒนธรรมที่ที่ควรภาคภูมิใจและควรอนุรักษ์นั่นก็คืออาหารไทยค่ะ อาหารไทยเป็นภูมิปัญญาของคนไทยนะคะ ที่มีการคิดค้นเอาพืชผักต่างๆที่มีอยู่ในท้องถิ่นในภูมิภาคนั้นๆนะคะ มาปรุงเป็นอาหาร ก็จะกลายเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่น ยกตัวอย่างนะคะ เช่น ภาคใต้ค่ะ เด็กๆเคยทานอาหารใต้ไหมคะ อาหารส่วนใหญ่นะคะ ก็จะได้มาจากทะเล นะคะ ก็เลยมีการนำเอาสมุนไพรต่างๆนะคะ มาใช้เป็นส่วนผสมในการปรุงอาหารเพื่ออะไร เพื่อดับกลิ่นคาวนะคะ นอกจากนี้ยังมีการนำพืชผักสมุนไพรนะคะ ที่มีสรรพคุณต่างๆนะคะ มาใช้ในการเป็น มาปรุงเป็นยา มาเป็นส่วนผสมในอาหาร เช่น ผัก พืชผักจำพวกข่าตะไคร้ ใบมะกรูดนะคะ หอมแดง กระเทียมนะคะ ซึ่งแต่ละชนิดก็จะมีสรรพคุณแตกต่างกันไปนะคะ ช่วยลดไขมันในเส้นเลือดนะคะ หรือว่าพริกก็จะทำให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นเป็นต้นนะคะ นอกจากนี้คุณค่าของอาหารไทยนะคะ ก็จะเป็นคุณค่าทางภูมิปัญญาแล้วก็เป็นวัฒนธรรมนะคะ ที่บรรพบุรุษของเราก็มีการเอาพืชผักต่างๆนะคะ มาผ่านกระบวนการต่างๆ มาตากแห้งบ้าง มาผสมกันบ้างนะคะ ก็ทำให้เกิดเป็น รสชาตินะคะ ที่อร่อยขึ้น ที่แปลกขึ้นนั่นเองนะคะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมที่เราควรภาคภูมิใจและอนุรักษ์ไว้ค่ะ วัฒนธรรมไทย สุดท้ายนะคะ ที่ครูเพนเอามาฝากเด็กๆวันนี้นั่นก็คือภาษาไทยค่ะ ภาษาไม่ว่าภาษาอะไรก็แล้วแต่ มักจะเป็นเครื่องมือในการติดต่อสื่อสารนะคะ ชาติต่างๆก็เลยมีการสร้างภาษาแล้วก็ตัวอักษรขึ้น นะคะ ตั้งแต่ปีพศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหกนะคะ โดยเฉพาะภาษาไทยของเรา เด็กๆทราบไหมคะว่าใครเป็นคนสร้างตัวอักษรภาษาไทยขึ้นมา อ่า นั่นก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั่นเองนะคะ ได้ประดิษฐ์ตัวอักษรไทยค่ะ ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของอักษรไทยในปัจจุบัน แล้วก็กลายมาเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาตินะคะ ทำให้คนไทยของเราได้ใช้ภาษาไทยนะคะ ในการบอกเล่า และก็บันทึกเรื่องราวต่างๆต่อกันมานะคะ เป็นภาษาทางราชการของไทยนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของชาตินะ และอย่างที่บอกค่ะ เป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติไทยไปแล้ว ดังนั้นนะคะ สิ่งที่เราสามารถทำได้ในการอนุรักษ์ภาษาไทยนะคะ ก็คือการ เขียนหรือว่าการพูดสื่อสารภาษาไทยด้วยคำที่สุภาพไพเราะนะคะ ไม่พูดจาหยาบคายนะ พูดด้วยความสุภาพ นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละก็จะแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมในการใช้ภาษาไทยนั่นเองนะคะ อ่า โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ครูเพนนะคะ ก็นำเอาวัฒนธรรมนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ยจำได้ไหม หนึ่ง อ่า วัฒนธรรมในเรื่องของการทักทายนั่นก็คือการกราบการไหว้นะคะ สอง อาหารไทย และ สาม ภาษาไทยนั่นเองนะคะ ซึ่งทุกๆวัฒนธรรมนั้นก็ล้วนแต่มีความสำคัญแล้วก็มีคุณค่าในตัวของมันเองนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูเพนฝากการบ้านเอาไว้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ สรุปความรู้ค่ะ เขียนความหมายของคำว่าวัฒนธรรมนะคะ และก็ยกตัวอย่างวัฒนธรรมที่นักเรียนภาคภูมิใจนะ วาดภาพประกอบ ระบายสีตกแต่งให้สวยงามได้เลย และอย่าลืมเขียนชื่อวัฒนธรรม แล้วก็สรุปความรู้ให้คุณครูเพ้นลงในสมุดวิชาประวัติศาสตร์ชั้นป สอง ให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรเด็กๆต้องติดตามนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเพ้นต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ